สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำต้มจับฉ่ายกัน ขั้นตอนแรกก็หั่นกะหล่ำ คะน้า กวางตุ้ง เห็ดหอม แครอทใส่เพื่อสีสัน สีสันมันสวยดีเราก็เลยใส่ แล้วก็ใช้เท้า เราใส่ตีนไก่แล้วก็โครงไก่ เราเน้นผักเราไม่ได้เน้นเนื้อ ใครมีสามชั้นก็ใส่ได้นะ แต่เราไม่ใส่ เราชอบดูดตีนไก่ อันนี้ อี พี หนึ่งนะคะ มารอติดตาม อี พี สองนะคะ